Can I call you baby?
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรนะ เรียนหน่วยอะไรคะลูกจำได้ไหมคะ อ่าหน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสารใช่ไหมคะ เอ๊ะ เทคโนโลยีและการสื่อสาร เราได้เรียนไปแล้วเกี่ยวกับการสื่อสารใช่ไหมคะ การสื่อสารโดยการใช้อะไรนะคะ ใช้อะไรนะคะลูก ใช้โทรศัพท์ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ได้ทำอะไรไปแล้วคะ อ่า เด็กๆก็ได้ประดิษฐ์โทรศัพท์กันไปแล้วใช่ไหมคะ อ่า เรามาทบทวนกันก่อนว่าเด็กๆคะการที่เราจะได้ยินเสียงเนี่ย อ่ะ โทรศัพท์เครื่องนี้มีตัวกลางอะไรเป็นตัวกลางในการให้เราได้รับเสียงคะ มีอะไรนะคะลูก อ่ะ มีเชือกใช่ไหมคะ มีเชือกเป็นตัวกลางในการรับส่งเสียงนั่นเอง ส่วนโทรศัพท์มือถือก็จะมีอะไรคะ มีตัว มีตัวกลางโดยการเป็นคลื่นวิทยุใช่ไหมคะ คลื่นที่เราสามารถมองเห็นได้ไหมคะ อ่ะ เป็นคลื่นที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ใช่ไหมคะ เอ๊ะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่านอกจากโทรศัพท์แล้วยังมีอะไรที่เราใช้ในการสื่อสารอีก อ่า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย นอกจากจะมีโทรศัพท์แล้ว อ่ะ โทรศัพท์มือถือนะคะ ที่เราใช้ในการสื่อสารเนี่ย ยังมีอะไรอีกที่เราได้ใช้ในการสื่อสารบ้าง มีอะไรคะเด็กๆ ติ๊กตอก ติ๊กตอก มีอะไรบ้างคะลูก อ่ะ เด็กๆลองทายดูนะคะ วันนี้คุณครูมีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆได้ลองทายกันว่ามันคืออะไรนะ อะไรเอ่ย ไม่มีชีวิต แจ้งข่าวสารทั่วไป ร้องเพลงได้ทุกวัน อะไรคะเด็กๆ อะไรเอ่ย อ้าว วิทยุนั่นเองนะคะ เอ๊ะ เด็กๆคะ วิทยุมีไว้ทำอะไรบ้างคะ วิทยุมีไว้ทำอะไรบ้างนะคะลูก มีไว้ อ่ะ วิทยุมีไว้ฟังใช่ไหมคะ ฟังอะไรบ้างล่ะคะ ฟังอะไรบ้างคะลูก อ่ะ ก็ฟังพวกข่าวสารทั่วไปใช่ไหมคะ แล้วก็ฟังเพลง เวลาวิทยุเนี่ยเขาจะมีให้เราเปลี่ยนคลื่นใช่ไหมคะ ก็จะมีหลายสถานีเลยใช่ไหมคะ เขาก็จะมีเสาอากาศไว้ให้เนี่ยจูนคลื่นต่างๆนะคะ เข้ามาสู่เครื่องวิทยุของเรานะคะ โดยจะมีลำโพงใช่ไหมคะ เราจะได้ยินเสียงวิทยุออกมาจากลำโพงผ่านคลื่นตัวกลางในการที่ทำให้เราได้ยินเสียงก็คือ คลื่นวิทยุนั่นเองใช่ไหมคะ อ่ะ นอกจากวิทยุแล้วมีอะไรอีกคะเด็กๆที่เราได้เรียนไปก็คือ โทรศัพท์นั่นเองอะโทรศัพท์เราได้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะ โทรศัพท์ก็เป็นเครื่องมือสื่อสาร นอกจากวิทยุแล้วโทรศัพท์แล้ว มีอะไรอีกคะ ยังมีอีกนะยังไม่หมด อะไรคะเด็กๆอ่ามีโทรทัศน์หรือทีวีนะคะ โทรทัศน์หรือทีวี เขามีไว้ทำอะไรล่ะคะลูก เมื่อสักครู่วิทยุมีไว้ฟังแล้ว ทีวีมีไว้ทำอะไรคะ มีไว้ทำอะไรคะ มีไว้ดูใช่ไหมคะ มีไว้ดู เอ๊ะ มีไว้ดูแล้วสามารถฟังได้ไหมคะ ฟังได้ไหมคะลูก มีไว้ดูด้วยแล้วก็ฟังด้วยนั่นเองใช่ไหมคะ เอ๊ะ เราดูอะไรล่ะคะลูก เราดูอะไรฟังอะไรล่ะคะ ทีวีเนี่ยเราเอาไว้ดูหรือว่าฟังอะไรคะ อ่ะ เอาไว้ดูข่าวสารต่างๆใช่ไหมคะ ดูละครหรือว่าดูการ์ตูนนั่นเองใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือค่ะ เครื่องมือสื่อสารชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ เอาไว้ดูทีวีดูข่าวสารใช่ไหมคะ นอกจากวิทยุแล้ว โทรศัพท์แล้ว ทีวีแล้ว ยังมีอะไรอีกคะ ยังไม่หมดเลยนะ มีอะไรอีกคะลูก ที่เราใช้เป็นเครื่องมือในการสื่อสาร มีอะไรคะ คอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์ เอ๊ะ คอมพิวเตอร์ มีไว้ทำอะไรคะเด็กๆ อ๋อ คอมพิวเตอร์นอกจากจะเป็นเครื่องมือในการสื่อสารแล้ว เขาเอาไว้ทำอะไรล่ะคะลูก เอาไว้ทำอะไรคะ เอา เอาไว้ทำงานก็ได้ใช่ไหมคะ เอาไว้ทำงาน เอาไว้ดูได้ไหมคะลูก ดูได้ไหมคะ เราสามารถดู YouTube ดูข่าวสารผ่านคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กได้ไหมคะ อ่า ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ เราสามารถฟังเพลงผ่านโน้ตบุ๊กได้ไหมคะ ได้ใช่ไหมคะ แล้วนอกจากจะไว้ดูทีวีแล้วฟังข่าวสารต่างๆแล้วทำงานได้แล้ว คอมพิวเตอร์นะคะ เราก็ใช้สำหรับส่งเมล อ่า อย่างเช่นเวลาเราทำงานใช่ไหมคะ มีไฟล์งาน เราต้องการส่งไฟล์งานให้คนอื่น หรือว่าคุณครูเนี่ยทำใบงานของสัปดาห์นี้ แล้วคุณครูไม่ได้ไปโรงเรียนเลยค่ะ กักตัวอยู่ที่บ้าน คุณครูต้องการส่งไฟล์งานให้ผู้ปกครองหรือให้คุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆเนี่ย คุณครูก็จะใช้การส่งงานนะคะ ผ่านคอมพิวเตอร์ หรือว่า ส่งเมลผ่านคอมพิวเตอร์นะคะลูก อ่ะ นอกจากจะส่งไฟล์งานส่งอีเมลได้แล้วเนี่ย เอาไว้ทำอะไรได้อีกคะ เด็กๆเคยเรียนกับครูหมีไปแล้วด้วย ในโปรแกรม Paint จำได้ไหมคะ เราสามารถเอาทำอะไรได้นะคะลูก ทำอะไรคะ เราสามารถเอาวาดรูปได้ใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆสามารถวาดรูปเล่นได้ในโปรแกรม Paint นั่นเองนะคะ อ่า คอมพิวเตอร์ก็มีประโยชน์หลายอย่างเลย สื่อสารก็ได้ใช่ไหมคะ อ่ะ นอกจากคอมพิวเตอร์แล้วยังมีอะไรอีกคะเด็กๆ มีอะไรอีกคะ มีจดหมายนะคะ มีจดหมายหรือว่าซองจดหมาย ซองจดหมายเขามีไว้ทำอะไรคะลูก เอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้เขียนจดหมายใช่ไหมคะ เวลาเราเนี่ยไม่มีโทรศัพท์มือถือหรือว่าเราไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือ เราต้องการที่จะสื่อสารให้คนข้างนอกเขารู้หรือว่าสื่อสารให้คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย เราก็ใช้การเขียนจดหมายนั่นเองนะคะ การเขียนจดหมาย เอ๊ะ แล้วเราส่งแล้วเนี่ย เราต้องทำยังไงล่ะคะลูก อ่ะ เขียนจดหมายแล้วเราต้องการให้คุณพ่อที่อยู่ต่างจังหวัดรู้ ให้คุณแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยได้รับจดหมายเราต้องทำยังไงคะ อ่า เราต้องเอาไปส่งไปรษณีย์ใช่ไหมคะ พอเราเอาไปส่งไปรษณีย์แล้วเนี่ย พี่บุรุษไปรษณีย์ก็จะทำหน้าที่ในการส่งต่อจดหมายของเรานั่นเองนะคะ แต่ว่าการส่งจดหมายเนี่ยจะทำไมคะลูก จะใช้เวลาในการส่งค่อนข้างที่จะทำไมคะ อ่ะ ค่อนข้างที่จะยาวนานหรือว่าช้านิดนึงนะคะ อย่างน้อยเลยก็ สามวัน หนึ่งถึงสาม วันใช่ไหมคะ เราก็เลยสมัยนี้ก็เลยไม่ค่อยมีการได้ส่งจดหมายกัน ก็ใช้เป็นการโทรศัพท์หากันใช่ไหมคะ โทรไลน์หากันก็เห็นหน้ากันด้วย โทรศัพท์หากันก็ได้ยินใช่ไหมคะ สมัยนี้เขาก็เลยไม่นิยมส่งจดหมายกันเท่าไหร่นะคะ เด็กๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ่า เด็กๆค่ะ วันนี้เรามาดูใบงานใบนี้กันนะคะ นี่ ใบงานใบนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใบงานใบนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพ ต่อเติมภาพให้สมบูรณ์ตามแบบที่กำหนด พร้อมระบายสีให้สวยงาม อ่ะ เด็กๆมาดู แบบที่กำหนด อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะลูก เขาเรียกว่าอะไรคะ อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าโทรศัพท์ใช่ไหมคะ โทรศัพท์ อ่ะ คุณครูมีแบบไว้ให้แบบนี้ อ่ะ อันนี้เป็นแบบนะคะที่คุณครูมีไว้ให้ ให้เด็กๆนะคะ วาดภาพต่อเติม อ่ะ ให้เด็กๆนะ วาดภาพต่อเติมแบบตรงนี้นะคะ ให้เหมือนแบบด้านบน นี่ ให้เหมือนแบบด้านบนนะคะ อ่ะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าด้านบนเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะ มีอะไรคะลูก อ่ะ มีหูโทรศัพท์ใช่ไหมคะ อ่ะ เด็กๆก็วาดลงไปเลย โอ้ เด็กๆวาดต่อเติมได้เลยนะคะ วาดให้เหมือนด้านบนเลย นี่ มีหูโทรศัพท์ใช่ไหมคะ อ่ะ คุณครูลองวาดมาแล้ว โอ้ย <laughs> อ่ะ เด็กๆก็วาดภาพต่อเติมนะคะ อ่ะ วาดให้สวยงามนะคะลูก นี่ เราได้หูโทรศัพท์แล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปเขามีอะไรนะคะ โอ้ เขามีสายตรงนี้ด้วย ใช่ไหมคะ นี่อ่ะ แล้วเขาก็มีสายโทรศัพท์ มีสายโทรศัพท์ มีอะไรคะเด็กๆ โอ้ เขามีปุ่มกดด้วยนะคะ อันนี้เป็นแบบปุ่มกดแบบหมุนๆใช่ไหมคะ อ่า จะมีเป็นวงกลม โอ้ย คุณครูมีมือเดียวอีกมือนึงถือโทรศัพท์ วาดไม่ถนัดเลย นี่ได้อยู่ไหมคะเด็กๆ อ่า แล้วก็มีกลมๆใส่ตัวเลขด้วยนะคะ อืม อ่ะ คุณครูจะลองใส่ตัวเลขลงไปด้วยนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ย ไม่พอเก้าค่ะเด็กๆ โอเคไม่เป็นไร นี่ แล้วก็มีตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า วาดภาพเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆทำไมคะ ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ แต่ว่าคุณครูไม่มีสี คุณครูวาดแค่เท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมไปวาดภาพต่อเติมของตัวเองด้วยนะคะ โอเคค่ะ ไม่ยากนะคะ เด็กๆ อย่าลืมทำใบงานส่งคุณครูด้วยนะคะ